สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาสนุกกับคีเช่นเคยกับ Minecraft Life in the World นะคะ part ที่สองค่ะ วันนี้มาดูกันนะการทำกับข้าวที่เรามีอยู่เนาะถามว่าทำไมถึงมาอยู่แถวนี้เพราะว่าเดินมาสาม part ก็คงยังลงไม่ทันนะเพราะว่าใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเล่นไปนะกว่าจะถึงตรงนี้นะแล้ววิวสวยมากแถวนี้นะคะจะมีหมู่บ้านให้เราเห็นด้วยบางทีเราเอาเอ่ออะไรอะแอบไปขโมยผักอะไรของเขาเนี่ยถามว่าทำไมถึงมีวัวมาแถวนี้วัวเยอะมากก็เลยไปถามวัวน้องๆมากับพี่ไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง <laughs> เอามาสามตัวน่ารักมากอุ้ยมีลูกด้วยเอ๊เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะทำอะไรอันนี้ดูดิว่ามีอะไรบ้างเผื่อเราจะเอามาปลูกผักเอ่ยทำนู่นทำนี่ทำกับข้าวได้บ้างใช่ปะก็อยากจะรู้อะเนาะตามพื้นนะสามารถมีผักให้เราได้ด้วยนะเออไปได้นี่มานะต้นไผ่นี่ปลูกไว้แถวนี้ซะเลยโอเคเรามาดูกันวิธีทำกับข้าวนะอันนี้เดี๋ยวย่างเนื้อแป๊บหนึ่งเนาะโอเคไปดูกันแล้วนี่เป็นยังไงคะกับข้าวเพียบเลยใช่ไหมเยอะเลยอ่ะดูดิก็มีไอ้นี่นะเอ่อเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีผักนะถั่วฝักยาวเอ้ยมีเหรอถั่วฝักยาว <laughs> ก็มีอะไรนะเออ <laughs> แตงกวานะคะกับบรอกโคลีเออสตรอเบอรี่เอยอะไรเอยโอ้โหอะไรเนี่ยดูนะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าข้างขวาเนี่ยมันบอกเรานะเดี๋ยวย่างหมูเสร็จแป๊บหนึ่งเนาะเออนี่มีสตรอเบอรี่ด้วยนี่โอ้ยนี่มีผักสามารถเอามาทำสลัดได้แน่โอเคเห็นหน้านี่โอเคเนาะเอามาหั่นคือเราก็ต้องมีหม้อมีเขียงมีถ้วยมีชามเนาะมีกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะเอามาทำใช่ปะเออก็ยังงงอยู่ตรงนี้แหละเรียบร้อยเออเนี่ยที่มันไม่โชว์ขึ้นก็แสดงว่าเราทำไม่ได้นี่ถั่วฝักยาวอีกแล้วอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยเฮ้ยน่าทานมากอ่ะเนี่ยดูดิแครอทกับอะไรอ่ะแล้วจะไปหา plaster ได้ที่ไหนอ่ะมีหม้อด้วยนะเออเราต้อง craft หม้อด้วยจริงๆแล้วก็ยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ยเออแล้วอะไรอีกนี่อะไรอ่ะอ๋อมีนมด้วยนะคะต้องใช้ชามเนาะหรือไม่ก็เป็นถ้วยแล้วจะไปหาที่ไหนอันนี้อะไรอุ้ยนี่แซนด์วิชอะไรอ่ะเราต้องมีหมูสามชั้นนะก็แสดงว่าต้องฆ่าหมูใช่ปะเราก็ย่างเนื้อหมูแล้วก็มีเห็ดแทนโอ้โหใช้ได้ใช้ได้แล้วที่แน่ๆนะเราก็ต้องมีขนมปังใช่ไหมแล้วข้าวอีกเราจะไปปลูกที่ไหนอะไปเอาที่ไหนโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นเดี๋ยวเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นบ้างดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหเยอะเลยเนี่ยดูดิ มีเนื้อแกะใช่ปะเออใช่ แล้วก็อะไรอ่ะ มีสลัด มี โอ้โหเพียบอ่ะ คือที่มีอยู่ในนี้เราไม่สามารถหามันเจอเลยนะ คือต้องเดินรอบ Minecraft เลยอ่ะ ทั่วแบบหมับเลยอะไรเงี้ย ถึงจะเจอพวกผักพวกนี้ โอ้โหแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะคะ จริงๆแล้วมันก็มีนะคะ เขามีให้อยู่แล้ว แต่เราจะหาเจอได้ยังไง มันก็ต้องเล่นกันไปจนนู่นเนี่ย จนกว่าจะหมดแถบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห นี่ มีนมด้วย มีอะไรด้วย เราจะไปหาที่ไหน แม่จะโวย เอาไว้ให้แบบ คือเดี๋ยวเราต้องไปเดินป่าใช่ปะ เราก็ไปขุดแร่ เพราะยังไงมันก็จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วใช่ปะ เออ พูดจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ไอ้การที่เราต้องแบบไปหาผักพวกนี้มาทำกับข้าวมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ นี่ น่าทานน่ะ เฮ้ย ถ้วยนี่ต้องทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราดูอีกทีละกันเนาะ part หน้าจะบอกนะว่าวิธี craft ถ้วยเป็นยังไง มีทั้งเออ อะไรอ่ะ ตู้เย็นเอยอะไรเอยเขามีให้หมดนะคะ รับรองอันนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดสนใจนะ ที่จะดูกับพีเนาะ ก็อย่าลืมกด sub กด subscribe ติดตามนะคะว่า part หน้าเป็นยังไงเพื่อที่จะไม่พลาดเนาะ ว่าไหมล่ะ จริงมาโอเค อันนี้อะไรเนี่ย เนื้อไก่ใช่ปะ ก็ถ้วยก็ต้องหาอยู่ดี เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เรามาดูก่อน มันน่าสนใจตรงไหน เอ่อ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ดูอย่างอื่นไปด้วยดีกว่า เออ นี่ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นข้าวเหรอ เราสามารถเอาข้าวย่างเป็นข้าวปุ้นข้าวปั้นหรือยังไงไม่เข้าใจ อันนี้มีหมูสามชั้น โอ้โห หิวเลยเนี่ย ขนาด Minecraft ยังมีทำให้เราเห็นเลยนะ การกิน สุดยอดมันต้องอย่างนี้ดิ โอเค แล้วยังไงต่อ เอ่อ มีอะไรอ่ะ โอ้โห แม่จะโวยน่าคราฟมากเลยอ่ะ บอกตรงๆ คืออยากเล่นแล้วใช่ไหม ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า ไปหา นี่ที่มีนะคะ ที่คีมีอยู่ตอนนี้ไปหาเก็บมาตามข้างทางตรงไหนก็แล้วแต่ ที่เรามีก็ เอ่อ ทำอะไรได้มั่งอ่ะ เอ่อ มีอะไร เอ่อ มีบรอกโคลีนะคะ กับ เอ่อ อะไรอ่ะ แตงกวายาวนะคะ มีพริกด้วย แล้วก็มีผักหลายอย่างที่เราสามารถหามาได้นี่เราทำอะไรบ้าง โอเคเนาะ คือหั่นออกมาเป็นชิ้นแล้วก็ทำสลัดได้เท่านั้นเองอะนะ พูดถึงแล้วเนาะ ที่เราหาได้มา ไม่กี่ชิ้นเองอะ เออ นี่ ดูดิแตงกวาทำอะไรได้อะ เสร็จแล้ว มีอะไรเนี่ย เอ้ย เนี่ยเราต้องทำถ้วยก่อนใช่ปะปลอมแปลว่าอะไรวะ แปลว่าถ้วยใช่ไหมแล้วนี่หม้ออีกแล้วนี่เขียง อุ้ยนี่ทำอะไรอ่ะเราจะทำชามยังไงดีอ่ะ เอองงตรงนี้แหละชามอ่ะ มันก็ต้องไอ้นี่ใช่ปะ อันนี้หม้อนะคะต้องใช้เอ่อต้องไปขุดแร่มาใช่ปะแล้วก็เอามาหลอมเป็นเหล็กใช่ไหมพอได้เหล็กแล้วก็มาทำหม้อเสร็จหลังจากนั้นก็ทำเขียงโอเคมีไม้ด้วยต้องใช้เหล็กสามอันโอเคที่จะออกมาเป็นเขียงกับมีดได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เออมันก็ยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะที่จะมานั่งทำหม้อทำกระทะทำถ้วยทำชามโอ้โหอะไรจะ โอ้ยอมรับมันน่าสนใจมากใช่ไหมล่ะเออใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะไปโหลดมาใต้ล่างเลยนะจ๊ะคลิปอ่ะเอ้ยไม่ใช่เว็บไซต์ใต้คลิปเลย ก็ลิงก์มีให้ด้วยนะไปโหลดมามันมีให้หมดเลยสนุกใช่ไหมล่ะ นี่มันน่าสนใจจริงๆแต่ที่แน่ๆนะเดี๋ยว part หน้าเราไปทำหม้อไหกระทะกันดีกว่าเนาะว่าเขา craft กันยังไงเนาะแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกหาสัตว์ หาผักหานู่นนี่มาเนาะแล้วก็มาทำอาหารกันดูดิว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะคะเดี๋ยวคีขอจบ part นี้เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะอย่าลืมกดติดตามเนาะจะได้ไม่พลาด part ต่อไปยังไงล่ะเนาะเดี๋ยวขอแค่นี้เนาะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ